คุณหมอคะ ส่วนใหญ่ดาราอินฟูที่มาทำหน้าที่คลินิกเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะ
สามอย่างนี้เลยค่ะ กลุ่มเครื่องยกกระชับ กลุ่มลดริ้วรอย และกลุ่มสารเติมเต็มค่ะ
แล้วหัตถการที่คุณหมอบอกเนี่ยช่วยอะไรบ้างคะ
ในกลุ่มเครื่องยกกระชับหลักๆ คือทำให้กรอบหน้าเขาดูชัด หน้ายกกระชับ ดูไม่หย่อนคล้อย เวลาออกกล้องหน้าก็จะเรียวเล็ก แล้วก็ดูไม่บวมด้วยค่ะ ส่วนกลุ่มลดริ้วรอยก็ตามชื่อเลย คือไปทำให้กล้ามเนื้อที่มันบีบตรงบริเวณใบหน้าเนี่ยมันคลายตัวทำให้มันไม่หดตัว แล้วริ้วรอยมันก็เลยจางลงค่ะ กลุ่มนี้ก็มาฉีดกันเยอะค่ะ เพราะว่ามันทำให้เวลาเราออกกล้องเนี่ยหน้ามันดูเนียนสวยดูไม่มีริ้วรอย แล้วก็ดูอายุไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ และสุดท้ายกลุ่มสารเติมเต็มประเภท เอช เอ Hyaluronic Acid ค่ะ อันนี้ก็ช่วยแก้เรื่องร่องลึกริ้วรอยถาวร และก็ช่วยเติมเต็มให้บริเวณที่มันตอบเนี่ยมันดูฟูขึ้น ทำให้หน้าโดยรวมดูละมุนแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ค่ะ อยากได้เคล็ดลับความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ